สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธัมมกิจยุติรัก GOLF กอลกอล HOCKEY ฮอกกี้ฮอกกี้ V O W L E Y B A T L v o l l ลย์บอลวอลเลย์บอล O R C H E S T R A Orchestra วงออเคสตรา W W O D W I N D Woodwind Wood C O N D U C T O R Conductor ผู T ้นำ S T R I N G S สติงเครื่องดนตรีประเภทสาย C O P E R C U Double F I O N เพอร์คั c ชันเครื่องดนตรีประเภทเคาะ B A B R A ตับเป็นเอสพลาสทองเหลืองอีวีเอ็นทีอีเวนเหตุการณ์สโอร์ทีเอสปอร์ตกีฬา